เป็นทรงเคียวของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ นะครับทรงนี้ถูกถ่ายทอด อยู่ในสำนักดาบอโยธยานะครับเก็บซ่อนไว้อยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรมนะครับเป็นตำรับ ซึ่งสมเด็จพระศรีสุโยไทยท่านได้คัดลอกตำรับวิชาของสมเด็จพระมหาจักรวรรดิแล้วเก็บถ่ายทอดมายังสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เจ้าทรงธรรมได้นำตรงนี้ไปเก็บเอาไว้ ที่วัดขนอนวัดประดู่ทรงธรรมนะครับบัดนี้เราลูก พระนเรศวรเราเอาวิชานี้ขึ้นมาเผยแพร่นะครับเดิมท่านอาจจะดูในหนังนะครับตามตำราตำราบางพวกบอกว่าพระนเรศวรเรียนง้าวมาจากพม่าครับ ไม่จริงครับ เรามีตลับตำราของเรายืนหยัดแน่นอนเรามีวิชาของเรายังคงอยู่นะครับท่าน เรียนตลับตำราเดิมขององค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นเจ้าแห่ง ได้สนยาว่าพระเจ้าช้างเผือกนะครับ นั้นการฝีมือหนาวเราไม่ต้องไปพึ่งพม่าหรอกเราสามารถมีความสามารถอยู่แล้วนะครับเด็กไทยเรานะครับฝังอยู่ในสายเลือดจนถึงปัจจุบันนี้ มีลูกหลานนะครับส่งมาเรียนได้นะครับมาพิสูจน์ความเป็นไทยว่าลูกหลานท่านนั้น มีเชื้อขององค์สมเด็จท่านอยู่หรือไม่เฮ้ยเอ้ย วิตา ไม่มีงาครับเราก็มีมวยครับตำรับตำรามวยของเราก็ยังอยู่นะครับเฮ้ยไอ้อ้าวเฮ้ยตา ไอ้อาไอ้อ้าวอืมปกติง้าวนี่นะครับใช้บนหลังช้างครับวันนี้ช้างไม่อยู่ครับเราอาจจะต้องใช้ช้างมาเล่นแทนครับอ้วนเลยไทยนะครับเรียกว่า ตัวแทนไทยด้านมวยครับเฮ้ยไอ้ละไอ้ละไอ้ ไอ้ ไอ้